สวัสดีค่ะเด็กๆ มาแล้วค่ะตอนที่แปด รอบนี้นานหน่อย ป่วยกันตึมทั้งบ้าน โอเคนะ อ่ะ ยังไงก็มาแล้วนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่ สิบสาม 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 นะ ข้อที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม เขาบอกว่า พิจารณาตารางต่อไปนี้ ตารางแสดงความแข็งของวัสดุ ตารางแสดงความแข็งของวัสดุต่างๆ วัสดุมียิปซัม มีเหรียญทองแดง มีฟัน มีแก้ว มีเฟลสปาร์ เป็นแร่ทั้งหมดเลยนะ และในช่องนี้ ช่องเนี้ยบอก บอกความแข็งของเขา แล้วก็ในตาราง ในตาราง ตารางต่อมาตารางด้านล่างเนี่ยก็คือ เขาให้แร่ตัวอย่างมา A B C D E F ซึ่งมีคุณสมบัติความแข็งความวาวแล้วก็สีนะ นักเรียนศึกษาแร่สองชนิดได้ผลดังต่อไปนี้ เขาบอกว่าแร่กอไก่มีสีดำ มีความวาวแบบโลหะ เหรียญทองแดงขูดแล้วแร่ไม่เป็นรอย อืม เหรียญทองแดงขูดแล้วแร่ไม่เป็นรอย เหรียญทองแดงขูด เหรียญทองแดง เหรียญทองแดงขูดแล้วแร่ไม่เป็นรอย ตรงนี้นักเรียนแสดงว่าความแข็งของเขาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เหรียญทองแดงขูดไม่เป็นรอย ถ้าเป็นรอยคือ สามจุดสอง แสดงว่าความแข็งของเขาก็ต้องมาก มากกว่า สามจุดสอง ถูกไหม อือฮึ มากกว่า สามจุดสอง เลย แร่ขอไข่มีสีทอง สีด้วยนะ มีความวาวแบบโลหะ กัดแล้วแร่เป็นรอย กัดแล้วแร่เป็นรอย ฟันกัดแล้วเป็นรอย แสดงความแข็งของเขาน้อยกว่า ห้า อืม นักเรียนคิดว่าแร่ทั้งสองชนิดเป็นแร่ใดตามตาราง นักเรียนไปดูความแข็งก่อน อันแรกความแข็งมากกว่า สามจุดสอง สามมากกว่า สามจุดสอง มีแร่อะไรบ้าง มีแร่ A มี A แล้วก็ D แล้วก็ F ใช่ไหม คราวนี้มาดูสีดำ วาวแบบโลหะ อันนี้ไม่วาว ไม่ใช่แล้ว เออ สีดำ สีดำ วาวแบบโลหะ มีตัวเดียวแหละ ตัว D <laughs> แสดงว่ากอไก่ของนักเรียนก็ต้องเท่ากับแร่อะไร D อืม ส่วนข้อขอไข่บอกว่ากัดแล้วแร่เป็นรอย น้อยความแข็งน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้า ก็ที่เหลือมี B B C แล้วก็ E สีอะไรคะ สีทอง สีทองไปดูซิ สีเหลืองทอง มีอันนี้ สีเหลืองทองอันนี้ อ่ะ เหลือ B กับ C B กับ E แล้ว วาวแบบโลหะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ขอไข่ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย B ตอบข้อไหน กอไก่ D ขอไข่ B เนี่ย วิธีการดู ตรวจสอบแรกของวิธีการดูหรือการตรวจสอบแรกของนักเรียน นักเรียนเช็คทีละข้ออย่างเงี้ยว่าตรงกับคุณสมบัติข้อใด แล้วดึงไปสรุปอีกทีว่ามันตรงกับแร่อะไร โอเคไหมคะ ข้อสอบแบบนี้เจอในข้อสอบบ่อยนะ เรื่องความแข็งเนี่ย อ่ะ ต่อ ข้อต่อไป ข้อที่สิบสี่ บริเวณใดของโลก ที่หินมีโอกาสเกิดการผุพัง เกิดการผุพังมากที่สุด นั่นแสดงว่าบริเวณนี้การผุพังเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากปฏิกิริยาเคมี ความร้อน ความชื้น คลื่นน้ำ ลม อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดเขาให้มา อันนี้คือโลกกลมๆของเธอ แบ่งขนาด เป็นองศาองศาอย่างเงี้ย ก็คือเส้นลัติจูดมาอย่างเงี้ย นักเรียนดูตรงนี้ที่ลัติจูดที่ศูนย์องศา อันนี้คือเส้นลัติจูดที่ศูนย์องศา มันเป็นตำแหน่งที่มันเป็น เส้นศูนย์สูตร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ ระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงบริเวณเนี้ยจะใกล้ที่สุด เออ เป็นเขตที่ร้อนที่สุด เพราะฉะนั้นการผุพังจะเกิดได้มากที่สุด ตอบข้อไหนอะ ข้อสาม อืม อ่ะ ดูต่อ ข้อที่สิบห้า ภูมิรักลักษณะแบบใด ภูมิรักแบบใดที่เกิดจากกระบวนการที่แตกต่างกับข้ออื่น เออ อันนี้นักเรียนเห็นไหมเนี่ย มองภาพชัดๆนะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันมีลักษณะเป็นกลมๆ บ่มลงไปในหินที่เขาเรียกว่า พอตโฮล วันก่อนครูสอนเพื่อนๆในในห้องไป พอตโฮล พอตโฮล ภาษาไทยแปลว่า กุม กุมรัก กุมพลัก อืม คือเขามีลักษณะคล้ายๆหม้อน้ำอ่ะ กุมตรงนี้แปลว่าหม้อน้ำ ราศีกุมก็คือราศีคนแบกหม้อน้ำเนี่ย ลักษณะคล้ายๆหม้อน้ำที่เกิดจากการกร่อนโดยอะไรเนี่ย โดยน้ำ อืม นะ ข้อหนึ่งนะ ข้อสองนี่หน้าผา การกร่อนโดยอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นการกร่อนอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการกร่อน อืม อ่ะ โดยลม โดยน้ำ เนี่ย ข้อสอง ข้อสี่นี่ก็คือโดย อันนี้ก็เป็นการกร่อนอีกเหมือนกัน โดยลม อืม เนี่ย ทำให้เกิดผาหินตรงเนี้ย แหว่งไปเนี่ย เออ นี่ก็แหว่งไป แต่ข้อสามเนี่ย มันเกิดเป็นหินงอกขึ้นมา หินงอกขึ้นมา เห็นไหมเนี่ย มันยื่น ยื่นออกมาเนี่ย ยื่นออกมา ตรงนี้เขากร่อน กร่อนเนี่ย หนึ่งกร่อน สองกร่อน สี่กร่อน แต่อันสามเนี่ยเกิดปฏิกิริยาเคมี ทำให้เกิดการเหินงอก อันไหนที่แตกต่าง ชัดเลยก็คือข้อสาม เห็นไหม ต่อไป ข้อที่สิบหก นักเรียนคนหนึ่งมีดินอยู่สามถุง ซึ่งมีน้ำหนักเท่ากัน แต่มีส่วนผสมต่างกัน ถุงที่หนึ่งนะ เป็นดินผสมของ A B C อย่างละเท่าๆกัน ถุงที่สอง ดินผสมของ A กับ C อย่างละเท่าๆกัน ถุงที่สาม เป็นดิน A ทั้งหมด นักเรียนต้องการทราบชนิดของดิน A B C จึงจัดชุดการทดลองดังรูป เออ ดูชุดการทดลองเรียน ชุดการทดลองชุดนี้เนี่ย ดูจากภาพมีกรวย มีกรวย มีโถแก้ว แล้วก็อันเนี้ย นั่นแสดงว่าเขาจะทดลองเรื่องการซึมผ่านของน้ำแน่นอน การซึมผ่านของน้ำผ่านดินแน่ๆ ว่าแล้วก็ทดลองนี่ไง นำดินในถุงบรรจุลงในกรวย ซึ่งสูงกึ่งหนึ่งของกรวย และเทน้ำเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนลงในกรวย จากนั้นจับเวลาวัดปริมาณน้ำในโถแก้ว และทำการทดลองซ้ำกับดินอีกสองถุง อ่ะ นักเรียนลองดู เนี่ยทดลองการซึมผ่าน ดินถุงแรกที่มี A B C ผสมปริมาณน้ำในโถแก้ว สามสิบ อ่า เขาเทน้ำลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แต่มันผ่านออกมาเนี่ยก็คือดินสามารถอุ้มน้ำได้เท่าไหร่อ่ะ ผ่านมา สามสิบ แสดงว่าเขาอุ้มไปได้ อ่า สามสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณ เก้าสิบ อันนี้อุ้มไว้ ส่วนถุงที่สอง ดิน A กับ C อ่ะ น้ำผ่านมาได้แค่ สิบ แสดงว่าเขาอุ้มน้ำไปได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ส่วนดิน A ผ่านมาได้ ยี่สิบห้า แสดงว่าดูอุ้มน้ำไปได้เท่าไหร่คะ เก้า เก้าสิบห้า ซีซี เออ การซึมผ่าน การอุ้มน้ำคุณสมบัติการอุ้มน้ำของดินเนี่ย ก็คือสามารถแบ่งแยกดินออกเป็นสามชนิดอ่ะ มีดินทรายดินเหนียวดินร่วน ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยไม่อุ้มน้ำ อันนี้นะ ดินทรายอะ ทรายเนี่ย ไม่ ไม่อุ้มน้ำเลย ตัวที่อุ้มน้ำได้ดีที่สุดก็คือดินอะไรคะ ดินเหนียว อุ้มได้ดีมากเลย อ่ะ นักเรียนลองดูสิ พอใส่ดิน C เนี่ย ตรงนี้มีดิน A ดิน A กับดิน C อ่ะ อุ้มน้ำได้เยอะเลย สิบ แต่เฉพาะดิน A อย่างเดียวอ่ะ ยี่สิบห้า แสดงว่าตัวที่ช่วยอุ้มน้ำก็คือใครคะ C อ่ะ อุ้ม พอเติม C เข้าไปปั๊บอุ้มเยอะเลย C ก็น่าจะเป็นอะไรคะ เหนียว เออ เหนียว ดิน C น่าจะเป็นดินเหนียว อืม แต่เนี่ยพอเติม B ลงไปอ่ะ การอุ้มน้ำลดลงทันทีเลย แสดงว่า B นี่น่าจะเป็นดินอะไรเนี่ย ไม่ช่วยอุ้มเลย ดินทราย เออ เขาให้เรียง A B C A ก็น่าจะเป็นดินร่วน นี่ A B เป็นดินทราย แล้วก็ C เป็นดินเหนียว ตรงกับข้อสี่ ง่ายๆเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเจ็ด พิจารณาห้องหนึ่ง ซึ่งมีแสงแดดส่องถึงแต่ปิดประตูและหน้าต่างไว้ อืม เขาปิดประตู ปิดหน้าต่างไว้ ดังรูป แล้วมีพัดลมสองแบบ นี่พัดลมที่พื้นกับพัดลมดูดอากาศ ถ้าต้องการลดความร้อน ก็คือระบายความร้อนออก โดยใช้พัดลมและพัดลมดูดอากาศ นักเรียนควรเลือกพัดลมใด อ่า ระบายความร้อนนักเรียนต้องรู้ อ่า เพื่อที่จะติดตั้งตำแหน่งใดลดความร้อนได้ดีที่สุดกำหนดให้พัดลมแต่ละชนิดเนี่ยทำให้อากาศเคลื่อนที่ได้เท่ากัน อ่ะ ครูบอกนิดนึงนักเรียน คุณสมบัติของอากาศที่ร้อนน่ะ อากาศร้อนน่ะ อากาศร้อนเนี่ย เขาจะลอยตัว สูงขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าเธอถ้านักเรียนต้องการให้ระบายความร้อน นักเรียนก็ต้อง ดึงเอออากาศร้อนที่อยู่ด้านบนนี้ออก เลือกได้ไหม เพราะฉะนั้นต้องไประบายที่หน้าต่างแน่นอน เสร็จแล้วพอไปที่หน้าต่างปั๊บนักเรียนจะเลือกพัดลมแบบไหน พัดลมตั้งโต๊ะ พัดลมดูดอากาศหรือว่าพัดลมหมุนให้อากาศเข้า อืม ที่มันมีอยู่สองแบบเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ก็คือ เอ่อ นี่คือพัดลมที่นักเรียนใช้เวลานักเรียนร้อนน่ะ เขาจะเป่าลมออกมาถูกไหม แต่พัดลมดูดอากาศเนี่ยเขาก็คือดูดอากาศออกไปข้างนอกห้องนู่น อันนี้เราอยากให้อากาศร้อนออก นักเรียนก็ควรจะใช้พัดลมดูดอากาศร้อนออกไปและติดบริเวณสูง ดังรูปไหนคะ รูปที่หนึ่ง เออ ข้อที่สิบแปด ในวันหนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นว่า ธงบนยอดเสาสะบัด ปลายธงชี้ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปลายธงชี้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือลม เนี่ยธงสะบัดอย่างนี้ได้แสดงว่าลมมันพัดไปอย่างนี้ค่ะ ลม ถูกไหม เนี่ย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมพัดไป ลมพัดไป เออ หัวลูกศรของศรลมที่อยู่บริเวณนั้นจะชี้ทิศใด อ้าว ก็พูดถึงศรลม ศรลมก็คืออุปกรณ์ที่ใช้วัด ทิศทางลม ถูกไหม อ่า ตรงนี้คือหัว หัวของลูกศรเนี่ย เวลาจำจำง่ายๆ ก็คือหัวลูกศรเนี่ยเป็น เอ่อ เป็น หัวลูกศรบ่งบอกว่าลมพัดมา หัวพัดมา แล้วก็หางเนี่ย เป็นลมพัดไปค่ะ อืม ลมพัดไป อ่ะ อันนี้ลมพัดไปทางทิศนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ ลักษณะของลูกศรก็ เอ่อ หัวลูกศร <laughs> ลักษณะของศรลม ก็เลยเหมือนรูปที่ครูเขียนนี่เลยอ่ะ ก็คือลมพัดไปทางทิศ เอ่อ ลมพัดไปก็คือดูที่หาง นี่ไง มันก็จะไปทางนี้ถูกไหม หัวพัดมาก็มาทางนี้ ทิศอะไรที่ตรงข้ามกับทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นคือตำแหน่งของหัวลูกศร ก็คือทิศตะวัน ตะวันอะไรเอ่ย ตะวันตกเฉียงใต้ ตอบข้อไหนคะ ข้อสาม แล้วลมอะไรอะ ลมอะไรที่พัดในทิศตะวันตกเฉียงใต้ เข้ามาทางประเทศไทย ลมที่มาพัดมาทางทางใต้ เป็นลมในฤดูฝน ใช่ไหม เดือนอะไรเอ่ย กรกฎาคม ถ้าเป็นเดือนมกรามันจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใช่ไหมเอ่ย ลมมรสุมมีอยู่สองมรสุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงเหนือ จำได้ไหมคะนักเรียน ทำให้เกิดฤดูสองฤดู ตะวันตกเฉียงใต้ฤดูฝน ตะวันออกเฉียงเหนือฤดูหนาว พัดพาอากาศหนาวเย็นมาจากประเทศจีน เนาะ โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่สิบเก้า นักเรียนมองดูท้องฟ้าทางทิศเหนือแล้วเห็นกลุ่มดาวดังรูป นี่นักเรียนเห็นกลุ่มดาวนะครูจะวาดให้ดู ดังรูปนี่ตึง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  เออ กลุ่มดาวอะไรคะ กลุ่มดาวจระเข้ ใช่ไหม แล้วนี่กลุ่มดาวอะไร ตึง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  กลุ่มดาวอะไรเอ่ย ค้างคาว วัดมุมมา ตึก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  นี่ ตึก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  เจอตรงนี้ดาวอะไรคะ ดาวเหนือ เออ อ่ะ ก็ถามว่าถ้านักเรียนวัดมุมระหว่างดาว A กับ B ให้ความกว้างก็คือเท่ากับสามนิ้ว สามนิ้วก็คือสิบห้าองศา ดาวเหนือจะอยู่สูงจากขอบฟ้าเท่าไหร่ นี่คือขอบฟ้า เนี่ยประมาณตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ก็ประมาณสามช่วง คือสามคูณสิบห้า เท่าไหร่คะ เออ ไม่ใช่ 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 สามนิ้ว ไม่ใช่สามคูณสิบห้า เอ เนี่ย สามนิ้วเนี่ย ไม่ใช่สิบห้า ห้าองศา ห้าองศา ตรงนี้ก็สามคูณห้า เท่ากับสิบห้า ปึ๊บ สิบห้าองศาคือคำตอบ โอเคไหม อืม ต่อมาข้อที่ยี่สิบ เอ่อ พิจารณาทรงรูปทรงกลมฟ้า แสดงตำแหน่งเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุบนท้องฟ้า ณ ตำแหน่งหนึ่งบนโลกในวันเดียวกันต่อไปนี้ เนี่ย อันนี้คือทิศอะไรเอ่ย ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก อันนี้เป็นการขึ้นตกของดวงดาว ปกติก็คือ ถ้าเป็นดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ย แล้วก็มาตกทางทิศตะวันตก แต่นี่มันเฉียงเห็นไหมเนี่ย มันเฉียง ถ้าเป็นวันที่บอกว่า ถ้าเป็นดวงอาทิตย์นะ มันก็จะขึ้นทางทิศตะวันออก ก็โค้งมาฟืบ แล้วมาตกทางทิศตะวันตกตรงนี้ ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ดาวสาว ดาว ดาวสาม ดาวสามอยู่ไหนเอ่ย นี่ ขึ้นตอนเที่ยงวัน ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมเอ่ย อ่ะ ถูก ดาวหนึ่งเป็นดาวค้างฟ้าไม่เคยตก อ่ะ ใช่ อยู่แต่ตำแหน่งนี้ตลอด ดาวสี่ขึ้นและตกพร้อมกับดวงอาทิตย์ ใช่ ถ้าในวันนี้ดวงจันทร์อยู่ตำแหน่งเดียวกับดาวสองจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง ไม่ได้เต็มดวงครับ ตรงนี้ผิดตรงนี้ครับ ข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่ง อืม ต่อไป ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ดูนะ แผนที่ดาว แผนที่ดาวนี่ก็คือเป็นแผนที่ที่ใช้ในการบอกตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้า มันจะเป็นลักษณะแผ่นทรงกลมหมุนได้ นักเรียน แผ่นทรงกลมหมุนได้ ข้างบนนี่คือแสดงเดือน และเนี่ยคือวันที่ แล้วก็ตรงแถบสีดำเนี่ยก็คือตรงนี้คือเวลา อ่ะ เวลา นักเรียนเวลาใช้นะ เวลาใช้ นักเรียนก็ดูเวลา คือหมุนเวลากับวันที่ให้ตรงกัน อย่างเงี้ยก็บอกว่าของวันที่ สามสิบ สิงหาเวลา สิบแปดนาฬิกา นักเรียนดู สิบแปดนาฬิกาของนักเรียนอยู่ไหนคะ สิบแปดนาฬิกาอยู่นี่ เออ ของวันที่ สามสิบ สิงหา เดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อน นี่ สิบแปดนาฬิกา และนี่ก็คือวันที่ สามสิบ เนี่ย สามสิบ สิงหา เห็นไหม ตรงกันแล้วเรียบร้อย เออ คราวนี้ก็คือลักษณะดาวบนท้องฟ้า มันมีเส้นที่ให้นักเรียนรู้ เอ่อ ว่ามันคือตำแหน่งของอะไร เนี่ย นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ เก้าสิบ สี่สิบห้า อันนี้เป็นตำแหน่งของมุมทิศค่ะ อืม ส่วนเส้นนี้ เส้นในแนวนอนเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นนี้ อันนี้เป็นมุมเงยค่ะ มุมเงย จากขอบฟ้าขึ้นมาตรงนี้เป็น สิบห้า องศา มุมเงย สิบห้า องศา เส้นนี้มุมเงย สามสิบ องศา เส้นนี้มุมเงย สี่สิบห้า องศา ได้เนาะ ได้เนาะ อืม อ่ะ ดูต่อ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า ท้องฟ้าในแผนที่เหมือนกับท้องฟ้าเวลาเที่ยงคืน เวลาเที่ยงคืน เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันใด นักเรียนไปดูเวลาก่อน ยี่สิบสี่ น นี่ไง ตรงกับวันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า ก่อนจะขึ้นวันที่หนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นวันที่หนึ่งมิถุนา เนี่ย อยู่วัน อยู่สองวัน น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ สามสิบพฤษภา เออ สามสิบพฤษภา ถามว่าดาว A มีมุมทิศและมุมเงยเท่าไหร่ อ่ะ ไปดูดาว A ดิ ดาว A อยู่นี่ อ่ะ มุมทิศ มุมทิศนักเรียนก็ลากตำแหน่งของดาว A ลงมาที่ขอบ ตรงกับเลขอะไรเนี่ย เก้าสิบ เห็นไหม อ่ะ ส่วนมุมเงย ตรงนี้เท่าไหร่คะนักเรียน สามสิบ ตรงนี้ สี่สิบห้า ยังไม่ถึง สี่สิบห้า ดี ก็น่าจะใกล้ สี่สิบห้า ใช่ไหม อ่ะ ไปดูช้อยสิ เก้าสิบ องศา มุมทิศ เก้าสิบ มุมเงยยังไม่ถึง สี่สิบห้า ดี แล้วก็เป็นวันที่ สามสิบ พฤษภา นี่ไง เฟิบ อืม โอเคเนาะ ต่อ ต่อเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง ดาว X มีการหมุนรอบตัวเองตามเข็มนาฬิกาดังรูป กำหนดให้ หนึ่ง วันบนดาว X เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาที่ตำแหน่ง A เป็นเท่าไหร่ เวลาที่ตำแหน่ง A ตำแหน่ง A หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนี่ยนักเรียนเขาหมุนแบบนี้ ก็คือถ้าตรงนี้ ตรงนี้ก็คือมืด เพราะถ้าหมุนมาถึงตรงนี้ปั๊บ ก็จะสว่าง ก็จะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ หกโมง หกโมง เดี๋ยวนี้จากนี่มาถึงนี่ หกโมงเช้า ตรงนี้ ตรงนี้ หกโมงเช้าใช่ไหม ทีเนี้ยใกล้จะถึงหกโมงเช้าแล้วอะ แต่ยังไม่ถึงหกโมงเช้าจากมืดมา คือเวลาเท่าไหร่ล่ะ นี่ เรียบร้อย ดูง่ายๆอย่างเงี้ย ตรรกะง่ายๆ อืม นักเดินเรือเดินทางไปมหาสมุทรแปซิฟิก เขาเดินทางเป็นเส้นตรงโดยไม่เปลี่ยนทิศทาง เห็นไหม ในวันที่หนึ่งของการเดินทางเขาสังเกตเห็นดวงจันทร์มืดสนิททั้งดวง ตรงกับแรมสิบห้าค่ำ อืม ดังรูปที่หนึ่ง วันที่สาม เขาสังเกตเห็นดวงจันทร์ดังรูปที่สอง เริ่มสว่าง ก็แสดงว่าขึ้น กี่ค่ำคะ สามค่ำ อืม วันที่ห้าก็น่าจะขึ้นเท่าไหร่คะ ห้าค่ำ วันที่เจ็ดก็เจ็ดถึงแปดค่ำ อืม นักเดินเรือกำลังเดินทางไปทางทิศอะไร ก็ทางทิศอะไรล่ะ ทิศเหนือ อืม ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ โอเค อ่ะ ต่อวันข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อสุดท้ายละของชุดนี้ ในวันหนึ่งในเวลา สิบแปดนาฬิกา ดวงจันทร์อยู่ที่ขอบฟ้าทางทิศตะวันตก อีก เจ็ด วันต่อมาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นักเรียนจะมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏอยู่ทางทิศแล้วมุมเงยเท่าไหร่ นักเรียนวาดรูป เอ่อ ทรงกลมฟ้าก่อน วิธีการดูนะ อันนี้เป็นพื้นราบนะ ปึ๊บ ทรงกลมฟ้าครอบอยู่อย่างนี้ โอเคไหม อ่ะ เขาบอกว่าในวันหนึ่งเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็คือตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนกระทั่งถึงเช้าเนี่ยใช้เวลา อ่า สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงก็คือดวงจันทร์จะเคลื่อนที่ได้ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหม แต่ถ้าตำแหน่งของมันก็คือมาที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ก็คือเดี๋ยวเนี่ยจากตรรกะตรงนี้หมายถึงว่า สิบสอง ชั่วโมงอะทำอันได้มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถ้าเคลื่อนมาจาก สิบแปด มาถึง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกี่ชั่วโมงคะ สาม ชั่วโมง เออ มุมก็จะทำมุม มุมกี่องศา นักเรียนก็เทียบเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนด้วย สิบสอง คูณด้วย สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ เท่าไหร่คะ อืม ตอบได้เลย เท่าไหร่ สี่สิบห้า ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ สาม อืม เรียบร้อยแล้ว ครบหมดทุกข้อ จบสักทีวิทยาศาสตร์ชุดแรก ปี ปีที่สอบคือปี สองห้าหกสอง เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นปีอะไร เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะ ครูก็จะสอนไปเรื่อยๆแบบนี้ บางทีครูอาจจะมาช้านิดช้าหน่อย เพราะว่าแต่ละวันงานครูมันไม่เหมือนกันนะเนาะ แต่ก็มานะ มาดูย้อนหลังเอาได้นะคะ แต่ใครมีคำถามก็ฝากคำถามทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ หรือจะ inbox มาก็ได้ โอเคนะ ขอบคุณนะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ